อาลัย น้องปั๊บ เสียชีวิตแล้ว วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด สภากาชาดเปิดเผยเรื่องราวของน้องปั๊บ นายธราเทพ จุนรัตน์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก อายุ สิบแปด ปี ชาวจังหวัดขอนแก่น เสียชีวิตด้วยภาวะสมองตาย เมื่อน้องปั๊บจากไปญาติจึงบริจาคอวัยวะ เพื่อต่อชีวิตให้กับผู้อื่น เพื่อสร้างบุญกุศล อันยิ่งใหญ่ให้กับน้องปั๊บ โดยบริจาคอวัยวะไตและลิ้นหัวใจให้กับสภากาชาดไทย ที่โรงพยาบาลขอนแก่น เพื่อนำไปปลูกถ่ายให้แก่ผู้ป่วยได้มีชีวิตใหม่อีกครั้ง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและขอผลบุญที่ได้ช่วยชีวิตผู้ป่วยอีกหลายชีวิตครั้งนี้ ส่งผลให้ดวงวิญญาณของน้องปั๊บ ผู้ให้ลมหายใจเดินทางไกลสู่สุคติในสัมปรายภพ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ